สวัสดีค่ะ เรา Kimi Fukuyume นะคะ EP สิบสี่ KimiAudiobook รักปากแข็ง Somewhere Somehow เล่มสองฉบับนิยาย บทที่ สามสิบหก เซนเซ ก๊อกก๊อกก๊อก เสียงเคาะประตูห้องด้วยน้ำหนักสม่ำเสมอ ที่ดังขึ้นอย่างต่อเนื่องยาวนาน ปลุกฉันให้ตื่นขึ้นมาจนได้ในที่สุด แต่กว่าที่ฉันจะฝืนลืมตาขึ้นเหม่อมองเพดานได้ก็ถึงกับต้องขยี้หูขยี้ตาเรียกสติตัวเองอยู่นานพอสมควรเลยทีเดียว แต่ยิ่งฉันงัวเงียเท่าไหร่ จังหวะเคาะประตูก็ยิ่งรัวเร็วและดังขึ้นอีก เสียงนั่นกระตุ้นให้ฉันหงุดหงิดรำคาญใจ จนต้องคว้าเสื้อคลุมของโรงแรมมาสวมทับ ชุดนอนกระโปรงเนื้อผ้าบางเบาอย่างง่ายๆ แล้วพุ่งตัวไปเปิดประตูห้อง ในลักษณะกระชากบานประตูอย่างแรง เจตนาก็เพื่อจะให้คนที่มาเคาะรู้ตัวสักที ว่าตัวเองกำลังเสียมารยาทเป็นอย่างมาก คอยดูนะ ฉันจะต่อว่าให้ไปไม่เป็นเลย แต่พอเห็นหน้าคนเคาะประตูเข้าจริงๆ กลับเป็นตัวฉันเองที่ไม่ไปไม่เป็น เมื่อคนมือซนที่มาเคาะห้องรัวเร็วเร็วรัว ไม่หยุดเพื่อปลุกให้ฉันตื่น เป็นคนเดียวกันกับคนที่ทำให้ฉันนอนไม่หลับเลยทั้งคืน กีรันยืนกอดอกอยู่ในชุดสูทกางเกงสีเบจที่ขับให้ผิวที่ขาวอยู่แล้ว ดูขาวเมื่อมากขึ้นไปอีก เจ้าตัวสวมรองเท้าส้นสูงที่แม้จะไม่สูงมาก แต่ก็ทำให้ร่างสูงโปร่งนั้นยิ่งยิ่งดูสง่าและเด็ดโดดเด่น ผมยาวตรงสีดำสนิทแสกกลาง รวบต่ำอวดใบหน้าเรียวเล็กเย่อหยิ่งที่แต่งแต้มเครื่องสำอางเล็กน้อย ที่น่าแปลกคือ ดวงตาสีน้ำตาลเรียวยาวคู่นั้น ตอนนี้ไม่ได้มองตรงมาที่ใบหน้าของฉันอย่างเคย เพราะพอฉันมองไล่ตามสายตาของกีรัน ฉันถึงได้เห็นว่าปกเสื้อคลุมของตัวเองร่นต่ำ จนแทบจะไม่ได้ปกปิดอะไรเลย ฉันรู้สึกหน้าร้อนเผาขึ้นมาทันที ขณะที่มือก็รีบขยุ้มคอเสื้อแล้วดึงรั้นดึงรั้งขึ้นสูงโดยอัตโนมัติ กีรัน กีรันสะดุ้งสุดตัว ตัวแสบถอยหลังไปหนึ่งก้าวแล้วชูมือสองข้างขึ้นเสมอไหล่ด้วยท่าทางเดียวกันกับผู้ร้ายที่ยกมือยอมจำนนต่อตำรวจ ไหนจะใบหน้าที่แดงจัดจนลามเลยไปถึงหูนั่นอีก ท่าทางดูมีพิรุธเต็มไปหมด ทำเอาฉันอดที่จะกั้นใจถามออกไปไม่ได้ เห็นอะไรไหม คราวนี้กีรันหลับตาแน่นแล้วส่ายหัวดุกดิกไปมา ยังกับตุ๊กตาติดหน้ารถ น้ำเสียงที่ตอบดูละล่ำละลักไม่ไม่ได้ดูน่าเชื่อถือเลยสักนิด ไม่เห็นไม่เห็นเนินอกก็ไม่เห็นร่องเอวก็ไม่เห็น ชุดชุดนอนลายลูกไม้สีชมพูก็ไม่เห็น ไม่เห็นอะไรเลยทั้งนั้น ชัดเลย กี้จ๋าพอแล้วไม่ต้องอธิบายแล้ว ยิ่งเขาอธิบายฉันก็ยิ่งเสียหาย ตอนนี้ฉันรู้ตัวว่าหน้าของตัวเองคงจะแดงจนไม่รู้จะแดงยังไง อาจเป็นเพราะอดโมโหตัวเองไม่ได้ที่เผลอเรียกชื่อเล่นใครบางคนออกไปจนคล้ายให้ความสนิทสนม ไม่ได้แดงเพราะความเขินอายหรอก จริงๆ แล้วที่มาเคาะประตูห้องคนอื่นเล่นเนี่ยมีอะไร คราวนี้กีรันเลิกคิ้วสูง แสดงออกถึงความประหลาดใจ ตัวแสบกลับมากอดอกอีกครั้งด้วยใบหน้าที่ดูเคร่งเครียดกว่าเดิม ก็เรามีนัดกันที่ล็อบบี้แปดโมง แต่นี่เจ็ดโมงครึ่งแล้ว เลยมาลองเคาะดูว่าท่านรองจะตื่นหรือยัง ประโยคนี้ทำเอาฉันใจหายวูบ จริงสิ วันนี้ฉันต้องเข้าร่วม present การเตรียมสร้างไลน์การผลิตใหม่กับ maker ญี่ปุ่น ที่เราเทคโอเวอร์ตอนเก้าโมงครึ่งที่ออฟฟิศนี่นา แล้วนี่ฉันมัวทำอะไรอยู่ ท่านรองต้องรีบอาบน้ำแต่งตัว แล้วลงไปไม่เกินแปดโมงครึ่งนะ ไม่งั้นเดี๋ยวไม่ได้ทานข้าวเช้า รู้แล้วน่า ปัง สุดท้าย เวลาก็ล่วงเลยจนเฉียดเก้าโมงในตอนที่ฉันไปถึงล็อบบี้ คีรันยืนกอดอกหน้ามุ่ยรออยู่ ขณะที่ฉันกำลังเลี้ยวเข้าไปในพื้นที่ของโรงแรม ที่จัดเตรียมอาหารเช้าเอาไว้ มือเรียวยาวนั่นก็คว้าข้อมือฉันเอาไว้ก่อน ท่านรองจะทำอะไรนะ ก็ทานข้าวเช้าไง เข้าใจยากตรงไหน คนตัวสูงไม่ได้คิดจะหยุดฟังฉันเลยสักนิด เขากุมมือฉันแน่นแล้วจูงออกไปหน้าโรงแรมที่มีแท็กซี่จอดรออยู่ก่อนแล้ว ตามบทบาทแล้วฉันควรจะสะบัดมือหนี แล้วต่อว่าแรงๆใส่คนตรงหน้า แต่ไม่รู้ทำไม สัมผัสอุ่นให้ความรู้สึกมั่นคงจากมือที่แสนคุ้นเคย กลับทำให้ฉันตกอยู่ในภวังค์และเผลอเดินตามเขาไปต้อยๆ จนเมื่อรู้ตัวอีกที ตัวเองก็นั่งอยู่ที่เบาะหลังข้างกันกับคนตัวสูงซะแล้ว นี่โยเกิร์ต ส่วนนี่น้ำส้ม ท่านลองทานสิ เรื่องอะไรฉันจะยอมพลาดเป็นครั้งที่สอง มือฉันปัดโยเกิร์ตนั่นออกอย่างแรง ขมวดคิ้วยุ่งเหยิงพลางยกมือขึ้นกอดอก เจตนาให้อีกฝ่ายรู้ว่า กำลังไม่ได้ดั่งใจ จำเป็นต้องรีบขนาดนี้เลย คราวนี้เป็นกีรันที่ทำหน้าเครียดบ้าง ปากก็พูดขึ้นมาด้วยน้ำเสียงราบเรียบทว่าเด็ดเดี่ยว แต่มือกลับง่วนอยู่กับการแกะฝาโยเกิร์ตกับขวดน้ำส้มให้ฉันอยู่ จำเป็นสิ จำเป็นมาก การตรงต่อเวลาเป็นเรื่องที่สำคัญมากในการทำธุรกิจ พลาดแค่วินาทีเดียว <laughs> พลาดแค่วินาทีเดียว ทุกอย่างก็อาจจะสายไป การประชุมแบบนี้เราควรไปนั่งรออยู่ก่อน ไม่ใช่ตามเข้าไปตอนหลัง เพราะนั่นแสดงความถึงไม่พร้อม นี่คือ นี่คือบทเรียนแรกที่ท่านรองต้องเรียนรู้ ถึงแม้จะอดคิดตามที่กีรันพูดไม่ได้ แต่สุดท้ายสิ่งที่ฉันแสดงออกกลับกลายเป็นการจี้ปากอย่างขัดใจ ตกลงใครเป็นท่านรองใครเป็นหัวหน้าแผนกกันแน่ สั่งจังเลยนะ กีรันยักไหล่เล็กน้อย ใครสอนเขากันนะกับไอ้ท่าทางยีกวนประสาทแบบนี้ ถ้าฉันรู้นะจะไปเผาบ้านคนสอนให้วอดเลย ท่านรองก็เป็นท่านรองสิ แต่นี่เป็นเซนเซนะ อะไรเซนเซ เซนเซภาษาญี่ปุ่นก็คืออาจารย์ไง อย่าลืมสิว่าท่านรองเป็นแค่เด็กฝึกงาน นี่ไม่ นี่ไม่ให้คลานเข่าเข้ามาหาก็ดีเท่าไหร่แล้ว ดู ดูพูดเข้า อันนี้ท่านรองทานซะแกะให้แล้ว พูดไม่พูดเปล่า กีรันยื่นถ้วยโยเกิร์ตมาให้ จนแทบจะชิดถึงริมฝีปาก แกะมาอย่างนี้ฉันก็ต้องกินสินะ ฉันตักโยเกิร์ตกินอย่างเสียไม่ได้ นี่ใช่ขี้จริงๆหรอ ทำไมเผด็จการอย่างกับผู้นำเกาหลีเหนือ บทเรียนบทที่สองก็คือ จู่ๆมือเรียวยาวนั่นก็ยื่นมามาแตะที่ริมฝีปากฉันอย่างแผ่วเบา แล้วใช้นิ้วโป้งปาดไปมามาด้วยสัมผัสเลื่อนลอย ดวงตายาวรีนั่นมองลึกลงมาที่ตาฉันด้วยประกายบางอย่าง เป็นแววตาแบบเดียวกันกับที่เคยมองมาที่ฉันเมื่อหลายปีก่อน ฉันเผลอเคลิ้มไปสัมผัสอ่อนโยนที่มาพร้อมแววตาระยิบระยับพราวนั่น จนกระทั่ง ท่านรองควรจะพกผ้าเช็ดหน้า และไม่ควรกินเลอะเทอะแบบนี้ ที่แท้ที่กีรันยื่นมือมาก็แค่จะเช็ดปากให้ฉันน่ะเหรอ ใช่เรื่องไหม ที่น่าหงุดหงิดกว่านั้นก็คือเจ้าตัวกำลังชิมโยเกิร์ตจากนิ้วโป้งของตัวเอง ที่เพิ่งเช็ดจากมุมปากฉันไปเมื่อครู่ พลางทำเสียงแจ๊บๆ แล้วก็พูดเบาๆ คล้ายรำพึงรำพันกับตัวเอง จริงๆโยเกิร์ตรสนี้ก็อร่อยดีเหมือนกันนะ โอ๊ยหงุดหงิด บรรยากาศของการประชุมเต็มไปด้วยความเป็นมืออาชีพของกีรัน เรามาถึงก่อนเวลาประชุมประมาณ สิบห้า นาที เขาจัดแจงวางเอกสารการประชุมไว้ให้สำหรับทุกคนที่เกี่ยวข้อง จากนั้นก็ไปเตรียมโปรเจกต์แล้วทดลองเปิดไฟล์ที่ใช้นำเสนอของตัวเอง ด้วยความคล่องแคล่วอย่างคนเป็นงาน กีรันพรีเซนต์เป็นภาษาอังกฤษด้วยบุคลิกโดดเด่น เสียงดังฟังชัดฉะฉานและดูน่าเชื่อถือ ไฟล์พรีเซนต์ที่เจ้าตัวเตรียมมาก็ดูสวยงามเรียบง่าย ด้วยการใช้สีเพียงขาวดำเทาและแดงเลือดนก ดูแตกต่างและมีเอกลักษณ์ของเขาเอง ส่วนเนื้อหาก็ทำความเข้าใจได้ไม่ยากเลย หัวข้อที่นำเสนอวันนี้เป็นเรื่องแผนการดำเนินงาน และเรื่องที่ต้องขอความช่วยเหลือเกี่ยวกับการดูกระบวนการผลิตที่โรงงานของเมเกอร์ญี่ปุ่น แต่เนื่องจากคุณซาโต้ประธานทางฝั่งเมเกอร์ญี่ปุ่นที่บริษัทเราเทคโอเวอร์เอาไว้ ไม่สามารถพูดหรือฟังภาษาอังกฤษได้ดีสักเท่าไหร่นัก เลยต้องอาศัยล่ามอังกฤษญี่ปุ่น เพื่อช่วยให้การประชุมครั้งนี้เป็นไปด้วยความราบรื่น และล่ามที่ว่าก็คล้ายจะเป็นเลขาของท่านประธานซาโต้ที่ชื่อยูมินั่นเอง ภาษาอังกฤษของเธอจัดว่าดีมาก และไม่ติดสำเนียงญี่ปุ่นเลยแม้แต่น้อย เธอมีใบหน้าเรียวเล็กได้รูป จมูกโด่งสวยกับริมฝีปากรูปกระจับ แต่ที่เด่นที่สุด ก็คงจะเป็นดวงตาคมที่มีปลายเฉียงขึ้นเล็กน้อย ทำให้ใบหน้าดูโฉบเฉี่ยวมีเสน่ห์น่าค้นหาและเต็มไปด้วยเซ็กแอปเพียว ซึ่งนั่นก็ไม่น่าจะเป็นเรื่องน่าหงุดหงิดรำคาญใจอะไรสักเท่าไหร่นักหรอก ถ้าหล่อนจะไม่ไปยุ่มย่ามกับกีรันจนเกินพอดี มีอย่างที่ไหนก่อนที่การประชุมจะเริ่ม ล่ามสาวถึงต้องทำความเข้าใจกับเอกสารขนาดที่ต้องเรียกกีรันไปถามตัวต่อตัวในลักษณะหน้าแนบหน้าขนาดนั้น ที่สำคัญก็คือหน้าแนบหน้าที่ว่าน่ะ มันคือหน้าเล็กๆของกีรันที่แทบจะแนบติดไปกับหน้าอกขนาดเท่าหัวเด็กของยูมิ ไม่นับรอยยิ้มยั่วยวนกับแววตาเชิญชวนราวกับคุ้นเคยกันมานานแสนนานนั่นอีก ที่ทำให้อดนึกไม่ได้ว่าคงจะเคยทำความเข้าใจกันถึงไหนต่อไหนอยู่บ่อยๆสินะ ถ้าไม่ติดว่าเรื่องนี้ดึงความสนใจฉันไปเกือบหมด ฉันคงจะใส่ใจและทุ่มเททำความเข้าใจกับการประชุมได้มากกว่านี้ และคงไม่ทำหน้าเหมือนว่าสมองกำลังว่างเปล่าจากความรู้ ทว่ากลับเต็มไปด้วยอนุมูลอิสระในตอนที่กิรันเอ่ยถาม เมื่อเขาเดินกลับมานั่งตรงที่นั่งข้างๆกัน ท่านรองเป็นไงบ้าง เข้าใจเนื้อหาบ้างไหม อืม เข้าใจสิ ฉันตอบคำถามแบบหลบตาด้วยน้ำเสียงตะกุกตะกัก ซึ่งแน่นอนว่าไม่รอดพ้นจากสายตาเฉียบคม ที่คอยจับผิดฉันอยู่ตลอดเวลาของเซนเซตัวแสบไปได้ อะ งั้นอธิบายซิว่าเข้าใจว่ายังไง วิ่งวิ่งวิ่ง ในหัวคล้ายจะได้ยินแต่เสียงอนุมูลอิสระวิ่งวุ่นชนกันอยู่จนวิ่งวิ่ง ฉันเกลียดคำถามนี้ ก็เข้าใจแล้วไงว่าเราจะต้องทำอะไรบ้างในสามเดือนนี้ นั่นแหละ ใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่ คำตอบที่ท่านรองตอบมา มันกว้างยิ่งกว่าแม่น้ำยัง ยังชีเกียงซะอีก ต้องเอารายละเอียดแค่ไหนนะ ฉันไม่ยอมแพ้ เชิดปากขึ้นเถียงกีรันจนคอเป็นเอ็น ไม่ต้องละเอียด แต่ต้องจับใจความให้ได้สิ ก็ใครจะไปจำได้ล่ะ คนข้างๆตอนนี้เอามือเท้าคาง แล้วมองมาที่ฉันด้วยแววตาที่เหมือนว่ากำลังดุเด็กน้อยตัวเล็กๆอยู่ไม่มีผิด ใครให้จำล่ะต้องจดสิ บทเรียนที่สามของวันนี้ก็คือ ท่านรองจะต้องรู้จักการจด Minute Meeting หรือรายงานสรุปการประชุม จะได้จับใจความได้ว่าใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่ มานี่จะสอนให้ ว่าแล้วกีรันก็ขยับตัวเข้ามาประชิดตัวฉัน <coughs> เจ้าตัวยื่นหน้าเข้ามาซะใกล้จนได้กลิ่นหอมอ่อนๆ มือซ้ายของกีรันเอื้อมอ้อมหลังมาจับที่พนักเก้าอี้ที่ฉันนั่งอยู่ ส่วนมือขวาก็คว้าดินสอขึ้นมาเคาะตรงสมดุล เอ้ย เคาะตรงสมุดจดที่อยู่ตรงหน้าฉัน ความรู้สึกของฉันเลยคล้ายว่าเขากำลังโอบกอดอยู่ไม่มีผิด ในหัวตอนนี้เลยได้ยินแต่เสียงหัวใจที่เต้นเร่งเต้นแรงมากของตัวเอง ขณะที่เผลอมองไปหน้าด้านข้างของคนตรงหน้า ในระยะที่ใกล้จนแทบจะนับขนตาที่เป็นแผงหนายาวตรงนั้นได้ แล้วเสียงเข้มของเขาก็ปลุกให้ฉันตื่นจากภวังค์ ท่านรอง เหม่ออะไรอยู่ ตั้งใจฟังสิ เอ้า เห็นที่พี่โอเขา present อยู่ใช่ไหม เราก็ต้องเริ่มจดวันที่ ชื่อเรื่อง หัวข้อการประชุมแบบนี้นะ กีรันชี้ชวนให้ดูพี่โอที่กำลังนำเสนอเรื่องงบประมาณของโปรเจกต์อยู่ แล้วเขียนลงไปในสมุดของฉันให้ดูเป็นตัวอย่างด้วยลายมือเล็กเหลี่ยม เป็นระเบียบที่แสนจะคุ้นตา <coughs> พอเจ้าตัวไม่ได้ยินเสียงตอบรับเอออที่เป็นการแสดงว่าฉันกำลังเข้าใจในสิ่งที่เขากำลังพูดอยู่ กีรันก็เงยหน้าขึ้นมาสบตา พอเห็นว่าฉันไม่ได้มีท่าทีโอนอ่อนผ่อนตาม หรือเชื่อฟังสักเท่าไหร่ เขาก็ก้มลงไปเขียน ในสมุดของฉันด้วยหนังสือที่ใหญ่เกือบเต็มหน้าว่า ถ้าดื้อเดี๋ยวจับจูบ ฉันมองตาขวางไปที่เซนเซตัวแสบ มือก็หยิกไปที่หน้าขาของเขาที่อยู่ใต้โต๊ะอย่างแรง จนเจ้าตัวถึงกับหน้าแดงด้วยความเจ็บปวดแต่ก็ร้องออกมาไม่ได้ ฉันแค่ยิ้มสะใจ แต่ก็หันหน้า หันมาตั้งใจเรียนมากขึ้น ไม่ใช่ว่ากลัวคำขู่ของตัวแสบหรอกนะ ฉันแค่ไม่อยากให้เวลาที่อุตส่าห์ไปร่ำเรียนมาตั้งหกปี จากเมืองนอกเมืองนาต้องสูญเปล่าต่างหาก เซนเซก็ดูพออกพอใจที่ได้เห็นนักเรียนเชื่อฟังบ้างแล้ว แต่ก็ยังไม่วายกวนประสาทฉันด้วยการขีดขีดเขียนเขียนอะไรยุกยิกยุกยิกไว้ในกระดาษหน้าถัดไปอยู่ดี เขาเขียนดาวให้ฉันห้าดวงพร้อมกับ กำกับใต้ดาวว่าดีมาก โอ๊ย นี่เห็นฉันเป็นเด็กอนุบาลสองหรือยังไง ถ้าศิษย์ คิดล้างครูโดยการบีบคอให้ตายคาห้องประชุมนี่จะผิดมากไหม โชคดีที่ช่วงบ่ายพี่โอและกลุ่มของประธานซาโต้จะต้องประชุมเรื่อง material ที่ซัพพลายเออร์อื่นที่อยู่อีกย่านหนึ่งของโตเกียว พวกเขาเลยปลีกตัวออกมาไปหามื้อเที่ยงทานกันที่อื่น ก่อนจะตรงไปประชุมต่อในช่วงบ่าย ฉันเลยไม่ต้องทนร่วมโต๊ะกินข้าวกับล่ามสาวพราวเสน่ห์ที่ชื่อยูมินั่น ทำไมไม่รู้ รู้สึกไม่ถูกชะตาอย่างบอกไม่ถูก คีรันเลยอาสาพาฉันมาหาร้านอาหารญี่ปุ่นแถวออฟฟิศแค่เพียงลำพัง ที่ยากก็คือพอได้รับเมนูที่เป็นภาษาญี่ปุ่นล้วน และไม่มีรูปภาพประกอบอยู่ ฉันก็นึกไม่ออกเลยว่าจะสั่งอะไร ท่านรองอยากกินอะไร ปลาก็ได้สักอย่างง่ายๆ ได้ยินแบบนั้นเขาก็หันไปสั่งอาหารกับพนักงานเป็นภาษาญี่ปุ่นสั้นๆ จนฉันนึกหมั่นไส้ขึ้นมาตะหงิดตะหงิดที่คิรันพูดภาษาญี่ปุ่นได้ ล่ามญี่ปุ่นคงสอนกันมาดีสินะ รอไม่นานอาหารชุดก็ยกมาเสิร์ฟ ของกิรันเป็นชุดเป็นชุดซูชิ ส่วนของฉันเป็นปลาซาบะย่างเกลือ เมนูสิ้นคิด พอเห็นฉันใช้ตะเกียบอย่างงกเงินๆ เขาก็เรียกหาช้อนส้อมจากเด็กเสิร์ฟให้ แต่ฉันก็ยังนั่งหน้าบูดไม่ได้ดั่งใจอยู่ดี ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมถึงเอาแต่หงุดหงิดใส่เขาไม่หยุด ราวกับกำลังทำตัวเรียกร้องความสนใจอยู่อย่างไงอย่างนั้น ท่านรองไม่กินเหรอ ขี้เกียจกิน ทำไมล่ะ ก็ปลามันก้างเยอะ คีรันทำตาโตใส่ก่อนจะคว้าถาดอาหารชุดของฉันไป เขาไม่ได้พูดอะไรอีก แต่บรรจงใช้ตะเกียบคีบก้างปลาออกให้ทีละชิ้นทีละชิ้น ฉันมองไปหน้าด้านข้างของเขาที่กำลังตั้งอกตั้งใจแกะก้างปลาอยู่ ตายาวรีที่หลุบต่ำลงทำให้เห็นขนตาเป็นแผงหนายาวตรง รับกับจมูกโด่งของเจ้าตัว ริมฝีปากบนที่เชิดขึ้นนิดๆทำให้เขาดูเป็นเด็กดื้อ ฉันเคยหลงรักใบหน้าแบบนี้ของเขา หวนนึกไปถึงครั้งแรกที่รู้สึกตกหลุมรักกีรันตอนม สอง ก็ตอนเมื่อได้เห็นเขากำลังตั้งใจร้อยเชือกรองเท้าให้บรดีอยู่ข้างสนามบาส พอประติดประต่อเรื่องราวได้จากเสียงโวยวายของบรดีว่าอยากได้ลายเชือกรองเท้าแบบกีรัน แต่เจ้าตัวร้อยไม่เป็น พอนึกถึงเรื่องเก่าๆ ความรู้สึกสับสนจนทำให้นอนไม่หลับแบบเดียวกับที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ก็ถาโถมเข้ามาอีกครั้ง ยังจำความเจ็บปวดในวิวินาทีแรกที่ได้เจอเขาในห้องประชุมได้ดี แต่เพียงแค่นาทีถัดมา ความรู้สึกบางอย่างที่ขัดแย้งกับความเจ็บปวดก็แทรกเข้ามาเสียก่อน ฉันดีใจที่ได้เจอหน้าเขา ใบหน้าที่คิดถึงและไม่อาจลืมเลือนตลอดเจ็ดปี จู่ๆให้ปรากฏให้เห็นอย่างไม่คาดฝัน แล้วจะไม่ให้ฉันสับสนได้ยังไง ยิ่งเจ้าตัวมาพูดว่าคิดถึงมายิ้มหวานให้แล้วก็บอกฝันดี อันที่จริงๆต้องโกรธเกลียดเขา เมื่อเจอแบบนี้ควรจะต้องรู้สึกยังไงกันแน่ เอ้า ท่านรองแกะก้างปลาให้หมดแล้ว คีรันเลื่อนถาดอาหารมาให้ ก่อนทำมือเชื้อเชิญให้ลงมือทาน ที่จริงแล้วฉันควรจะขอบคุณเขา แต่ความรู้สึกอัดอั้นบางอย่างที่สับสนภายในกลับผลักดันให้ฉันพูดประโยคที่มีเจตนาให้เขาเจ็บปวดจนเจ็บปวดออกจนได้ พอสักทีเถอะ ถ้าคุณคิดว่าการทำดีเล็กๆน้อยๆแบบที่ทำอยู่จะลบล้างความผิดที่เคยทำไว้กับฉันได้นะ บอกได้เลยว่าไม่มีทาง แล้วก็เลิกสักทีกับการทำตัวสนิทสนมลามปาม อย่าลืมว่าฉันเป็นรองประธานของคุณ ฉันสบตาเขาด้วยแววตาตำหนิอย่างรุนแรง แต่ไม่รู้ทำไมวูบหนึ่งที่ได้เห็นแววตาเจ็บปวดของเขา ใจของฉันถึงได้รู้สึกเจ็บตาม เข้าใจแล้ว สุดท้ายหลังจากนิ่งเงียบไปสักพัก กีรันก็พยักหน้าเข้าใจด้วยสีหน้าเรียบเฉย ไม่บึ้งแต่ก็ไม่ยิ้ม พอเขาเห็นว่าฉันยังไม่แตะต้องอาหารก็ดึงถาดไปอีก แล้วหันมาทำหน้าตาใส่ซื่อใส่ขนาดเอ่ยถามด้วยน้ำเสียงหยอกยั่ว หรือท่านรองขี้เกียจตักนี่ป้อนให้ไหม ถ้าขี้เกียจเคี้ยวก็จะเคี้ยวให้ก่อนป้อน นี่คุณ ฉันพูดขนาดนี้ยังไม่เข้าใจอีกหรอ ไม่เห็นคุณจะดูสลดลงสักนิดเลยเนี่ย คีรันเลิกคิ้วสูงข้างหนึ่ง เขาทำหน้าเหมือนไร้เดียงสาซะเต็มประดา ก่อนเอ่ยตอบตอบมาด้วยน้ำเสียงที่เน้นหนัก ทีละประโยคอย่างยียวนที่สุด สลดสะกดยังไง โอ๊ย จบนะคะ บทที่ สามสิบหก